หลีกเลี่ยงการใช้นาฬิกาปลุกที่มีสีเด่นเตะตาแบบส่องประกายสุดสว่างราวอัญมณีบนท้องฟ้านาฬิกาปลุกต้องมีเสียงดังไม่ใช่สีสันสดใส นาฬิกาปลุกไร้กรอบที่ส่องแสงได้อาจดูสวยงามและประดับห้องได้แต่แสงของมันเป็นอันตรายต่อการนอนของคุณสมองของคุณต้องการความมืดเพื่อปิดการทำงานโดยสมบูรณ์ก่อนจะเปิดใหม่นั่นคือสาเหตุที่ทำไมคุณถึงควรเลือกนาฬิกาปลุกแบบธรรมดาที่เรียบง่าย แทบไม่มีใครรู้ว่าการกินมากๆก่อนนอนอาจทำให้ฝันร้ายแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่แค่ปริมาณอาหารที่ทานแต่ยังเป็นเวลาที่คุณทานด้วย การกินอาหารหนักตอนมื้อค่ำเป็นการกระตุ้นให้สมองของคุณตื่นตัวมากขึ้นนั่นเป็นสาเหตุให้ตอนกลางคืนทำให้เกิดอาการฝันร้าย นอกจากนี้อาหารค่ำหนักๆยังรบกวนระบบย่อยอาหารทำให้น้ำหนักขึ้นและเป็นต้นเหตุของปัญหาในกระเพาะของคุณ อีกอย่างการกินอาหารก่อนเข้านอนเลยก็เป็นความคิดที่แย่เหมือนกันกระทั่งมื้อเบาๆร่างกายของคุณจะพยายามย่อยอะไรก็ตามที่ทานเข้าไปพยายามอย่ากินอะไร 2-3 ชั่วโมงก่อนนอนและถ้าความหิวโหยทำให้คุณนอนไม่หลับให้เลือกทานผลไม้ เหมือนเรื่องดื่มน้ำการออกกำลังกายดีต่อสุขภาพและเป็นวิธีที่ได้ผลในการทำให้ร่างกายแข็งแรงแต่ไม่ใช่ตอนก่อนนอนตรงกันข้ามเลยทีเดียวการทำกิจกรรมทางกายมากๆในตอนกลางคืนส่งผลเสียต่อการนอนของคุณลองออกกำลังกายอย่างน้อย 4 ชั่วโมงก่อนเข้านอนและถ้าคุณต้องการผ่อนคลายความเครียดหลังการทำงานตัวเลือกคือการออกไปเดินเล่นสั้นๆมากกว่าวิ่งบนเครื่องออกกำลังกายหรือไปเดินนานๆตอนกลางคืน งดการใช้เวลาอยู่หน้าจอก่อนที่คุณจะหลับอุปกรณ์พกพาเหล่านี้ไม่ใช่แค่กระตุ้นให้สมองของคุณทำงานมากเกินไปจนสมองไม่ได้พักด้วยแต่หน้าจอที่ปล่อยแสงสีน้ำเงินที่คนรู้จักดีด้วยแสงนี้จะขัดขวางฮอร์โมนที่ร่างกายปล่อยออกมาระหว่างการนอนหลับอย่างเมลาโทนินและปรับเปลี่ยนนาฬิกาชีวภาพของคุณผลก็คือสมองคุณจะไม่เชื่อว่าได้เวลาเข้านอนแล้วสวัสดีผู้คนนอนไม่หลับ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหานี้ควรสวมแว่นพิเศษเพื่อกันแสงสีน้ำเงินหรือเลือกโหมดพิเศษในเวลากลางคืนให้อุปกรณ์ของคุณได้แต่การแก้ปัญหาที่ดีที่สุดคือปิดเครื่องอุปกรณ์ทุกอย่างที่มีหน้าจอ1ชั่วโมงก่อนนอน การงีบหลับเป็นเรื่องธรรมดามากและเป็นกิจวัตรที่ดีต่อสุขภาพแต่ถ้าคุณงีบหลับเป็นประจำและนานกว่าครึ่งชั่วโมงอาจทำให้เกิดปัญหากับการนอนตอนกลางคืนได้ตามสถิติคนที่ชอบงีบหลับระหว่างวันมักมีภาวะการนอนหลับผิดปกติอย่างการหยุดหายใจขณะหลับและนอนไม่หลับดังนั้นเว้นแต่จะจำเป็นจริงๆหลีกเลี่ยงการงีบหลับตอนบ่ายและถ้าคุณนอนอย่านอนเกิน10 นาทีแค่นี้ก็พอให้ร่างกายของคุณเติมพลังงานแล้ว
ใครก็ตามที่มีผมยาวอาจจะคิดว่าการนอนหลับแบบรวบผมจะป้องกันไม่ให้เส้นผมพันกันหรือว่าถูกทำร้าย แต่ปรากฏว่านิสัยนี้อาจยิ่งทำให้ผมขาดหลุดร่วง ซึ่งยังนำไปสู่อาการทางร่างกายที่เรียกกันว่าโรคผมร่วงชนิดดึงรั้ง อาการแรกเริ่มบางอย่างจะเป็นตุ่มเล็กๆบนหนังศีรษะที่ดูเหมือนสิว ถ้าคุณไม่ใส่ใจและยังคงนอนหลับทั้งที่ยังรวบผมเป็นหางม้าแน่นๆ คุณอาจตื่นมาพร้อมกับเห็นเส้นผมบนหมอนมากกว่าเดิม แต่เฮ้ยการบอกให้งดเว้นการออกกำลังกายก่อนเข้านอนไม่ได้หมายความว่าคุณควรหลีกเลี่ยงทุกกิจกรรมทางกายภาพนะ ในความเป็นจริงการยืดเส้นยืดสายเบาๆจะช่วยให้ขาของคุณเป็นตะคริวน้อยลงในตอนกลางคืนอาการเจ็บปวดทางกล้ามเนื้อชนิดนี้ก่อให้เกิดความเจ็บอย่างมากแล้วก็น่ารำคาญด้วยซึ่งเกิดกับผู้ใหญ่ในสหรัฐอเมริกามากถึง 60% ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญยังคงไม่แน่ใจว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการตะคริวกินตอนกลางคืนพวกเขาจึงแนะนำให้ยืดกล้ามเนื้อเป็นประจำเพื่อลดความเสี่ยง แต่อย่ายืดมากเกินไปล่ะไม่อย่างนั้นคุณจะต้องนอนหลับไปพร้อมกับอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ คนจำนวนมากวางแก้วน้ำไว้เผื่อในกรณีที่ตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วกระหายน้ำบางคนชอบการดื่มน้ำเป็นสิ่งแรกในตอนเช้าเพื่อเริ่มต้นวันใหม่ แต่การทิ้งน้ำไว้ข้ามคืนอาจทำให้มีรสชาติย่ำแย่ เรื่องนี้เป็นเพราะคาร์บอนไดออกไซด์จะเข้าไปผสมอยู่ในน้ำ และอย่าเพิ่งลืมนะว่าน้ำที่ถูกวางทิ้งไว้อาจกลายเป็นที่อยู่ของอนุภาคฝุ่นได้หรือกระทั่งเป็นสระน้ำให้พวกแมลง ขณะที่ทั้งหมดนี้ไม่ได้ทำให้ก่อปัญหาสุขภาพให้คุณการดื่มน้ำสะอาดหรือน้ำในขวดยังเป็นตัวเลือกที่ดีกว่ามาก ใบหน้าของคุณต้องสัมผัสกับปลอกหมอนมากกว่าผ้าชนิดใดๆนั่นคือสาเหตุที่การหาปลอกหมอนทำจากไหมเรียบลื่นสักชิ้นจึงสำคัญมากถ้าคุณอยากให้ใบหน้าของคุณดูดี อันดับแรกโดยธรรมชาติแล้วไหมไม่ทำให้เกิดอาการแพ้แล้วก็ยังต้านทานไรฝุ่นกับเชื้อราได้ อีกอย่างผ้าชนิดนี้ช่วยให้ผิวหนังของคุณยังคงมีความชุ่มชื้นตามธรรมชาติและการผลิตไหมยังใช้วัสดุทางเคมีน้อยกว่าผ้าชนิดอื่นๆที่มีในท้องตลาดแบบนี้จะช่วยให้ใบหน้าของคุณไม่ต้องสัมผัสสารที่ไม่จำเป็น แล้วความเรียบลื่นของพื้นผิวก็ยังช่วยป้องกันรอยเหี่ยวย่นได้ด้วย
อย่างที่ทราบ เมื่อเครื่องบินกำลังขึ้นหรือลงจอด จะมีการเปลี่ยนแปลงความดันอากาศภายในห้องโดยสารอย่างรวดเร็ว และสิ่งนี้มีผลต่ออากาศที่ติดอยู่ในหูของคุณ เนื่องจากไม่มีเวลามากพอที่จะทำให้ความดันเท่ากัน ซึ่งจะทำให้เกิดสุญญากาศในส่วนหนึ่งของหูของคุณ ที่เรียกว่าท่อยูสเตเชียนทำให้หูอื้อและได้ยินเสียงไม่ชัด
เคล็ดลับเหล่านี้จะช่วยให้คุณเผาผลาญแคลอรี่ขณะนอนหลับและเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับอัตราการเผาผลาญของร่างกายขณะพักผ่อนที่สูงขึ้นแต่แค่การนอน 8 ชั่วโมงก็เผาผลาญแคลอรี่ได้ถึง 300 แคลอรี่อยู่แล้ว นอกจากนี้เมื่อคุณไม่ได้นอนหลับอย่างเพียงพอร่างกายของคุณจะต้องการพลังงานมากขึ้นเนื่องจากร่างกายไม่ได้รับพลังงานจากการงีบหลับมันจึงต้องรับพลังงานจากอาหารระดับฮอร์โมนของคุณจะเกิดความสับสนและร่างกายของคุณเริ่มผลิตฮอร์โมนความหิวมากขึ้นอย่างที่ฉันบอกไปคุณใช้เวลาถึง3ส่วนในชีวิตอยู่ในดินแดนแห่งความฝันนั่นก็คือราว25 ปีถ้าคุณลองคำนวณดู แล้วเรายังใช้เวลาอีกราว7 ปีของชีวิตเราในการพยายามนอนให้หลับด้วยทุกคนคิดว่าคุณจำเป็นต้องใช้เวลา8 ชั่วโมงในการหลับตาในแต่ละคืนแต่ชั่วโมงการนอนหลับของคุณต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดชีวิต เด็กต้องการ 10-12 ชั่วโมงวัยรุ่นต้องการ 8-11 ผู้ใหญ่ 7-8 ชั่วโมงและผู้สูงอายุแค่ 6-7 ชั่วโมงก็ใช้ได้แล้วการนอนที่ดีเป็นสิ่งจำเป็นต่อการทำงานที่มีประสิทธิภาพและการสร้างความสามารถในการทำงาน แต่การนอนที่ดีไม่จำเป็นต้องหมายถึงนอนนานๆตัวอย่างของบุคคลที่มีชื่อเสียงทางประวัติศาสตร์นั้นพบว่านอนน้อยมากจาก 2-4 ชั่วโมงและนั่นก็ไม่ได้ปิดกั้นพวกเขาจากการทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมเลย ดาวินชี แฟรงคลิน เทสลา เชอร์ชิล แล้วก็ยังมีอีกหลายคน มียีนเกี่ยวกับการนอนตัวหนึ่งที่เกิดการกลายพันธุ์ ซึ่งให้คนคนนั้นนอนแค่ 2-6 ชั่วโมงได้ โดยไม่เคยต้องประสบกับผลข้างเคียงใดๆเลย อุณหภูมิเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อการนอน และความเป็นไปได้ของความฝัน ถ้าห้องของคุณร้อนหรือเย็นเกินไปก็จะกระตุ้นให้คุณฝันร้าย อย่างกับหลุดไปอยู่ในห้วงอวกาศหรือกองไฟ การค้นพบครั้งสำคัญสำคัญบางอย่างพบว่าเราต้องขอบคุณความฝัน อย่างเช่นแมนเดเลฟที่สร้างตารางธาตุได้ หลังจากที่เขาฝันเห็นตารางนั้น เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะสมองของเราจะประมวลผล และวิเคราะห์ทุกเหตุการณ์ที่เราเคยประสบมาในระหว่างวัน ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมาก เชื่อว่านี่คือเหตุผลแต่แรกที่ทำไมเราถึงต้องฝัน